มาครับ มาไงนี่เฮามากิ๋น อันนี้เป๋นแอ๊บปลาดุกครับเนาะ แม่เปิ้นเยียะแอ๊บปลาดุกครับ นี่เป๋นปลาดุกสระเฮานะครับเนาะ ตี้เปิ้นสูบสระกั๋นเมื่อตะวาวันซืนนะครับ นี่นะครับ นี่เปิ้นก่ำลังเตะแหมห่อ แอ๊บปลาดุก เป๋นปลาดุกหยังแม่ ปลาดุกอุยกะ ปลาดุกเมือง
นี่ปลาดุกอุยนะ
นี่ครับ แอ๊บปลาดุกครับ แอ๊บตองเนาะ
ปลาดุกเมืองเอาย่าง
ดู ควันออกจุ้งๆ นี่แอ๊บลำจี้นะ มันเยิ้มนะครับ ปลาดุกอุยดู แล้วนี่มีถั่วดินต้มนะครับคุณผู้ชม แอ๊บปลาดุกครับ แล้วนี่เป๋นปลาดุกเมืองครับนี่ แม่เปิ้นเอาย่างมานี่ครับ เนาะ เนาะ นี่เปิ้นเอาแป๋งปลาย่างครับเนาะ นี่ครับ
เดี๋ยวมันลงถึงหาปืน